สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคมถึง 19 กุมภาพันธ์นะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนลัคนาราศีกุม ในเดือนมกราปีใหม่ฟ้าใหม่ 2568 คุณจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างเนาะ7เหรียญ 6ไม้เท้า 10เหรียญค่ะ 5ดาบ 3ไม้เท้า แม่หมอมองว่า เดือนนี้น่ะ คนที่ทำงานกงสีนะ คนที่ทำงานกงสี บางคนอาจจะมีเกณฑ์จะต้อง เลิกกิจการตัวเดิมไปแล้วไปก่อตั้งกิจการตัวใหม่ หรือไปทำงานที่ใหม่ยังต่างถิ่น ได้นะคะ บางครั้งเหมือนธุรกิจที่คุณทำมานานมันถึงเดือนที่ช็อตฟิลอ่ะ มันไปต่อไม่ได้แล้วอะเงินมันไม่เข้าแล้วอะค่ะ เงินมันนิ่งไปเลย คือมันคงไม่ใช่เป็นแค่คุณคนเดียวนะคะ มัน โอ้เยอะแยะไปหมดในประเทศนี้ทั่วโลกนี้นะคะ ที่เจอสภาวะเศรษฐกิจเนาะ และอย่างที่แม่หมอบอกว่าปี 68 เนี่ยมันเป็นปีแห่งเศรษฐกิจดิ่งเหวนะคะ เศรษฐกิจ จะแย่มากๆ ถ้าคุณมีงานประจำอยู่เนี่ยให้กอดงานแน่นๆเลยนะคะ บางคนอาจจะเนี่ย ถูกออกจากงานเนี่ยทั้งที่ทำงานมานานๆอะทำงานอยู่ในบริษัทที่มั่นคง องค์กรที่มั่นคงมานานๆ แต่ที่สุดแล้วอาจจะถูกปลดออกจาก การเป็นพนักงาน ถูกไล่ออก ถูกเชิญออก ตกงานแบบกระทันหันได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่มากเลยกับสิ่งที่ งานคุณมั่นคงมาตั้งนานแล้วอยู่ดีก็เหมือนข่าวทุกวันนี้ค่ะ ที่ปลดฟ้าผ่า ตกงานฟ้าผ่ากิจการล้มเลิกฟ้าผ่าอะไรแบบนี้ค่ะสิ่งที่คุณจะเจอแต่เขาว่าคุณไม่ต้องกังวลนะคะ คุณให้คุณมองไปข้างหน้านะสามไม้เท้าที่สุดแล้วอ่ะคุณยังมีทางออกค่ะ มีทางออกกับชีวิตได้ ธุรกิจบางตัวของคุณถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว สำหรับคนงานประจำเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าให้คุณไปสมัครงานใหม่นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ นะ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่สูง คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่า บางครั้งเทคนิค วิธีการ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่อะค่ะ อย่างทุกวันนี้เปิดหน้าร้าน ขายข้าวเหนียวหมูทอดอยู่หน้าร้านมีคนซื้อระยะ10 กิโลเมตรรอบบ้าน มันจบแล้วอะ7เหรียญคือมันอิ่มตัวแล้วอะค่ะไอ้10 กิโลเมตรเขากินจนเบื่อแล้ว แล้วลูกค้าคุณก็เต็มพิกัดแล้วมันไม่มีเพิ่มกว่านี้เขาบอกว่าวิธีการหรือหน้าร้านหรือการประชาสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันอาจจะต้องยุติลงแล้วไปเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะรูปแบบใหม่ในที่นี้คุณก็ผันเข้าสู่โลกโซเชียล เห็นไหมเวลาคุณดู TikTok อ่ะคนขายข้าวเหนียวหมูทอดคนขายทุเรียนคนขายผลไม้ตามตลาดเนี่ยเขาตั้งกล้องอ่ะไลฟ์สดเอาไว้แล้วก็ขายไปค่ะ ขายให้เขาดูอะค่ะคนก็จะรู้โอ้โหมันน่ากินมากเลยพิกัดอยู่ตรงไหนเนี่ยขายยังไงแค่นี้ลูกค้าคุณก็ได้มาแล้วอะเนอะเวลาไลฟ์สดตั้งกล้องไปเนี่ยมีคนให้หัวใจให้ของขวัญเนี่ยคุณก็แลกเป็นเงินได้แล้วได้เงินตั้ง2ทางได้ลูกค้าอีกทางนึงเป็น3ทางเลยเห็นปะเขาบอกว่าไอ้สิ่งเดิมๆที่คุณทำอะรูปแบบเดิมๆที่คุณทำอะมันตายแล้ว มันตายแล้วคือมันจบแล้วมันไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้แล้วคุณต้องเปลี่ยนเทคนิควิธีการใหม่แล้วนะคะแล้วคุณจึงจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆได้ ถ้าคุณยอมเปลี่ยนรูปแบบงานใหม่ เปลี่ยนเข้าสู่โลกโซเชียลหรือเปลี่ยนเทคนิคอะไรใหม่ๆเงินคุณจะกลับเข้ามานะจากที่มันเป็น7เหรียญน่ะ นิ่งสนิทอ่ะทีเนี้ยเงินเข้ามารัวๆมีเงินไม่ขาดสายมีเงินทุกวันให้เห็นในมืออะค่ะเนาะ ลองดูนะคะ เขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนตั้งแต่ กรอบแนวคิดของเราก่อนนะคะเปลี่ยนทัศนคติเราก่อนเป็นไปตามยุคอะค่ะยุคสมัยยุคสมัยนี้มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนำเราก็ต้องผันตัวเราเข้าสู่เทคโนโลยีให้ได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณคุณอาจจะไม่ได้ชำนาญ คุณอาจจะไม่เก่งแต่มันไม่มีใครชำนาญตั้งแต่เกิดอยู่แล้วอะค่ะ ทุกคนต้องเรียนรู้ถูกไหมคะแล้วเราเป็นมนุษย์เป็นผู้ซึ่งสามารถมีสติปัญญาและเรียนรู้ได้ เท่าเทียมกันทุกคนอยู่ที่ว่าคุณจะพยายามเรียนหรือเปล่า ถูกไหมคะ มันก็ไม่ได้มีกำหนดมาว่ามนุษย์สองคนเกิดมาคนนึงเนี่ยมีโอกาสเรียนได้คนนึงเนี่ยต้องโง่ตายเลยไม่มีทางเรียนอะไรได้เลยมันไม่มีอะไรกำหนดได้มันอยู่ที่ความพยายามใฝ่ศึกษาของคุณนะคะคุณอย่าอายอย่าอายในการทำมาหากินอย่าอายที่จะผ่านเข้าสู่โลกโซเชียล อย่ารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังอะว่าตัวเองไม่มีความสามารถ ตัวเองไม่สวยไม่หล่อเวลาคุณออกกล้องเนี่ยคุณขายของเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหน้าคุณว่าจะสวยหรือหล่อ เขาสนใจสินค้าของคุณมันน่ากินหรือเปล่าราคามันโอเคไหมแค่นั้นนะคะเขาไม่ได้สนใจว่าเขาจะซื้อตัวคุณไปเปล่าเขาจะซื้อสินค้าคุณคุณไม่ต้องอายค่ะนะและที่สำคัญใน TikTok เนี่ยมันมีแอปให้อยู่แล้วคุณจะตั้งแอปให้สวยให้หล่อให้หน้าเนียนกิ๊กขนาดไหนก็ได้แต่ก็เอาให้แบบพอดีอะค่ะอย่าแบบที่นี่ว่าอายุ80แล้วก็ ใช้แอปเหลือแค่20มันก็เกินไปเนอะเอาแค่แบบไม่ต้องมีฝ้ากระเยอะหน้าเรียบเนียนหน่อยใช้ได้แล้วจำไว้นะคะว่าคุณไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายที่ตกงาน ไม่ต้องอายที่ถูกบีบออกจากงาน ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดค่ะ มีเยอะแยะเลยที่เป็นเหมือนคุณ แต่โชคชะตาคุณจะตามพาให้คุณได้งานใหม่ได้งานที่ดีด้วย แล้วไม่ต้องอายที่จะออกหน้ากล้อง เพราะเขาไม่ได้ซื้อคุณไป คุณไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อต้องเลิศอะค่ะ เขาไม่ได้จะซื้อตัวคุณไป เขาซื้อสินค้าคุณ เพราะฉะนั้นนำเสนอสินค้าที่มันดูแล้ว น่าสนใจน่ากินนะคะ น่ากิน ราคาไม่แรงอะ ข้าวเหนียวหมูทอด ไก่ทอด สินค้าอะไรขายไปเถอะ คนมันก็กิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งขายไปเถอะค่ะ ได้หมดแหละ แค่คุณขยันเงินคุณจะเข้านะ6เหรียญนะคะ เพราะดูคนแบบ เนี่ยงานที่มันทำมาแต่เนิ่นนานแล้วอยู่ดีๆมันสูญเสียไปหมด แล้วคุณรู้สึกใจคอห่อเหี่ยวเหมือนสิ้นหวังอะ มันไม่ใช่ไง คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้แค่นั้นเอง แม่หมออยู่ในสภาวะนี้บ่อยตั้งบ่อยจะตาย เปลี่ยนงานไม่รู้ตั้งกี่งานแล้ว ก็ล้มลุกคลุกคลานน่ะ เราก็ไปมาเรื่อยๆไงคะ อย่างน้อยเราก็ทำมาหากินให้ตัวเองได้นะคะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ย เริ่มกิจการใหม่เลยค่ะ เปลี่ยนความคิด เริ่มกิจการใหม่หนึ่งไม้เท้าอ่ะเขาเรียกว่าจุดไอเดียประกายความคิดของคุณนะคะ อาจจะมาจากคลิปแม่หมอก็ได้ แม่หมอบอกว่าเขาไม่ได้จะซื้อตัวเราเนาะ เราไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อในโลกโซเชียลก็ได้ แค่สินค้าเราดูดีก็พอแล้ว เขาก็ซื้อแล้ว เห็นป่ะ <laughs> บางคนบอกอายอ่ะ ไม่หล่อ ไม่สวยอ่ะ เอ้า คุณไม่ได้จะไปประกวดนางงามป่ะ <laughs> จะไปแคร์ทำไม นะ แม่หมอก็ชอบพูดตรงนะ คือองค์แม่หมอเขาพูดตรงนะ <laughs> คุณก็ นะ ฟังนะ <laughs> อย่าคิดอะไรเป็นอันนี้มากนะ อันหนึ่งไม้เท้าค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นมันงานใหม่ มีเกณฑ์จะสมัครงานได้ มีเกณฑ์จะได้เริ่มกิจการได้ แล้วกิจการของคุณจะนำพามาซึ่งเงิน เงินที่มันหลั่งไหลเข้ามาทุกๆวันให้คุณมีกินมีใช้แบบสบายๆได้ ใครที่วัยเรียนวัยศึกษาก่อนหน้านั้นสอบไม่ติด สอบไม่ติดก็สอบที่ใหม่ค่ะ ยังไงก็สอบติดสักที่หนึ่งแหละ อย่าไปมุ่งหวังตั้งเป้าชีวิตนะ ฉันต้องเข้ามหาลัยนี้ที่เดียว ถ้าฉันไม่เข้ามหาลัยนี้ชีวิตฉันจะอับเฉาแล้ว นั่นก็เกินไปค่ะ มหาลัยมีเยอะแยะเต็มไปหมด เรียนก็เรียนเรียนไปเถอะค่ะ ขอให้มันเรียนจบอะ จบแล้วคุณเอาตัวรอดได้ บางทีคุณจบมาแล้วคุณอาจจะไม่ได้ทำงานในอาชีพที่คุณ เรียนก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไป ตีกรอบตัวเองว่าต้องเป็นมหาลัยนี้ ต้องเป็นคณะนี้เท่านั้น ทำไม่ได้ ฉันจะฆ่าตัวตาย ฉันจะเฟลเนี่ย ไม่ใช่นะคะ เรียนอะไรก็เรียนไปเถอะค่ะ วันข้างหน้าคุณอาจจะผันอาชีพอื่นที่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเรียนก็ได้ แล้วมันอาจจะทำให้คุณร่ำรวยก็ได้ มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ไม่ได้เรียนจบนะคะ โดนออกต่างหาก ตอนนี้เขาโคตรจะร่ำรวยเลย เห็นปะ การศึกษาไม่ใช่ที่สุดของชีวิต แต่หากว่าจำเป็นไหม มันก็จำเป็นอยู่ อย่างนั้นก็ทำให้คุณฉลาด และหางานได้ในเบื้องต้น นะ โอเคแหละ คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานใหม่ กิจการใหม่นะคะ หรือว่าเทคนิควิธีการในการทำมาหากินใหม่ ซึ่งจะนำพามาซึ่ง รายได้และเงินที่เข้ามาทุกๆวันนะคะ ให้คุณอยู่ได้นะอุ้ย The Wheel of Fortune คุณมีเกณฑ์โชคลาภมาเยือนถึงคุณแล้ว ก่อนหน้านั้นมันจะอับเฉาไงก็ช่างมันแต่ให้รีบ รีบลุกขึ้นมาค่ะ รีบลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่นะคะ โชคมาเยือนถึงคุณ รีบไปสมัครงาน รีบไปสมัครสอบ รีบไปสมัครเรียน รีบไปทำมาหากิน รีบไปเรียนคอร์สสั้น ๆ เรียนคอร์สการเข้าใช้งาน YouTube จะทำอะไรให้รีบทำอะค่ะ โชคลาภมาเยือนแล้วนะคะทำแล้วจะประสบความสำเร็จ ในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้มรดกทรัพย์สิน หรือได้ขายอสังหา ได้ซื้ออสังหาได้นะคะ อาจจะได้อสังหามาลำปลดหนี้สินคุณก็ได้นะคะ ได้หมด สิบไม้เท้าคุณเป็นผู้ที่หัวหน้าหลักของครอบครัวเนาะต่อให้คุณจะรวยจะจนยังไงแม่หมอก็มองว่าคุณยังเป็นคนเสาหลักของครอบครัวที่ต้องแบกรับทุกคนอยู่ดังนั้น ถ้าคุณแบกรับทุกคนอยู่ วันนี้คุณตกงานอย่าท้อแท้ค่ะ ไลฟ์สดอะไรใน TikTok ก็ได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะเอาความสามารถคุณออกมาค่ะ ไลฟ์สดไปเลย กินอะไรให้เขาดูเขาก็ดูค่ะ คุณก็ได้เงินด้วย The High Priestess เขาบอกว่าควบคุมอารมณ์หน่อยนะ อารมณ์คุณอาจจะแปรปรวนได้ง่ายเนาะ แต่มันเป็นสภาวะที่ทุกคนเป็น ไม่ใช่ทุกคนตกงานเหมือนคุณ แต่สภาวะทุกคนมีความทุกข์ความเครียดเหมือนกัน แต่คุณก็ต้องรีบรีบรีบลุกขึ้นมาค่ะนะ The Star เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นเดือนแห่งการพบหนทาง พบงานที่ตัวเป็นตัวตนของคุณ พบชีวิตของคุณ คุณจะพบธุรกิจอะไรก็ตาม มันเป็นงานที่คุณค้นพบตัวคุณเองแล้วอะวันนี้แหละ ถูกโฉลกกับฉันที่สุดละ แล้วมันจะสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ สร้างความสุขในเรื่องของการงานให้กับคุณ แล้วงานนี้ก็จะเป็นงานที่อยู่ได้ยิงยาวอะค่ะ ไม่ต้องกลัวแบบจะตกงานหรือมีใครไล่คุณออกจากงานโดยเฉพาะงานกิจการส่วนตัวนะ ประสบความสำเร็จดีนะคะ มี8ถ้วยบางคนอย่างที่บอก บางคนคุณสอบได้ คุณได้ทำงานสมัครงานแล้วได้งานใหม่ แต่คุณมีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ ต่างภูมิภาคต่างอำเภอต่างจังหวัดไปจนถึงต่างประเทศได้นะคะThe Sun นะใบสุดท้าย ชีวิตจะประสบกับความรุ่งเรืองในเดือนมกรานี้ถือว่าเป็นวันฟ้าใหม่ที่ดีนะสำหรับแม่หมอแล้วอะชีวิตคุณจะพบกับความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันไม่ได้มาจากใครนะ มันมาจากตัวคุณเองอะที่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เอง แล้วสิ่งที่คุณเริ่มต้นมันนำพามาซึ่งชื่อเสียงเงินทองโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ เพราะว่า The Wheel of Fortune กับ The Sun มาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ คุณทำอ่ะ แล้วมันได้มามันไม่ได้มาจากการถูกหวยรวยทรัพย์แต่มันมาจากที่คุณลุกขึ้นมาทำธุรกิจปรับเปลี่ยนรูปแบบของคุณแล้วกิจการมันรุ่งโรจน์อ่ะ คุณมีชื่อเสียงขจรกระจายใครที่เป็นนักร้องดารานักแสดงก็ดีคุณมีเกณฑ์ที่จะไปสู่โกอินเตอร์ได้นะคะมีชื่อเสียงที่เด่นดังได้นะ เอาเป็นว่า ยังไงยังไงก็ต้องยินดีกับคุณล่วงหน้าแหละค่ะปีใหม่ฟ้าใหม่เป็นปีแห่งการเริ่มต้นของคุณเป็นปีแห่ง เขาเรียกว่าฟ้าสีทองผ่องอำไพในชีวิตนะได้เริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่นำไปสู่ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะการเงินถ้าลองทำแบบที่แม่หมอบอกเนี่ยคุณจะมีเงินเข้ารัวๆตลอดเลยนะแบบชนิดที่ว่า เก็บเงินไปเรื่อยๆเลยอะค่ะเก็บจนไปสู่ความเดอะซันอะร่ำรวยมั่งคั่งได้นะโอเคเนาะอ่ะ ก็เป็นกำลังใจตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ